สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ เดือนพฤษภาคมปี 2566 นะคะ ปีเถาะกระต่ายแล้วค่ะ กับเรื่องราวของจุดเปลี่ยนค่ะ เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน เสียงดี คนรักเก่า คนรักใหม่ แล้วก็ ชาวราศีเมษธาตุไฟเองเลยนะคะ อันนี้ ไกลไปไหม สี่ไม้ แฮงแมน 8 เหรียญ The Moon พระสังฆราชนะ คนรักเก่านะคะอยุ้ยอ่านเชื่อมโยงดวงดาว โหราศาสตร์ไทยนะคะ ในแบบฉบับของอยุ้ยนะคะตรงบ้างไม่ตรงเลยเราก็ต้องปล่อยวางนะคะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นค่ะมาฟังเพื่อเป็นข้อคติเตือนใจ และเพื่อความบันเทิงนะคะ ปรารถนาให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นความทุกข์ก็ถอยจมลงไปนะคะอันนี้คนรักเก่าความมั่นคงค่ะ ความมั่นคงในระดับต้นแล้วกับการงานนะ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเอง ธุรกิจนี้ ก็ เสียสละนะคะ อดทน ถึงที่ได้ดีแน่นอน คนรักเก่าของชาวเมษ โครงการงานนี้ มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะ โอกาสมาถึงแล้วค่ะเป็นคน มีมุมมอง เก่าโบราณนะคะ มุมมองความคิดไม่เหมือนใคร นะ ถึงเวลาแล้วค่ะ โครงการ ที่คิดฝันจะทำให้เป็นจริงนั้น ขยายผลออกไป จะมี การเงิน จากการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ ทางด้าน อุปสรรคปัญหา งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะ คนที่ หน้าตาเครียดหน่อยนะคะเป็นพระผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าผู้ใหญ่นั้นอ้าวมาทับลัคนา ชาวเมษค่ะ คนหน้าตาแค่เครียดนะคะคิดแต่เรื่องเก่าๆนะคะ ความคิดจิตปรุงแต่งไปไกลต้องควบคุมด้วยสติค่ะ มันเพียร ภาวนาแล้วก็ต้องปล่อยวางนะคะ ทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวด จนป่วยแล้วถึงเวลาแล้วจะได้ รักษาเยียวยาตัวของเขาเองด้วยเป้าหมายไปสู่การคิดฝันแล้วลงมือทำนะการเงินงานตารางรูทีนงานประจำนี้ไปยาวๆค่ะ นะหุ้นส่วน คนเก่าคนรักเก่าของชาวเมษนะ มีโครงการ ที่ อดทนได้รอคอยได้ใกล้เป็นจริงแล้วค่ะปีนี้แหละค่ะพระพฤหัสราชาโชคมีโชคดังราชาคนเก่าคนไกลของชาวเมษค่ะ ด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีนะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง นะว่าจะมีโครงการธุรกิจเล็กๆของตนเองก็เสียสละให้คนอื่นเข้าไปก่อนแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะมาช้าแต่ชัวร์ คนรักใหม่ค่ะ ผิดหวัง ขมขื่นนะคะทั้งเก่าและใหม่ อันนี้ก็ชอบดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลี อันนี้ก็ เป็นคน มีมุมมองแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร นะที่ลงทุนไปขาดทุนเจ๊ง ได้กลับคืนมาก็ช้าเป็นคนมีมุมมองแปลกหัวเก่าหัวโบราณ คิดฝันไอเดียสร้างสรรค์ ตะลุยบุกบั่นไปข้างหน้าแล้วค่ะคนรัก ใหม่นี้เรี่ยวแรงที่มีในวัยยัง กระฉับกระเฉงในวัยยังหนุ่มแน่นนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียคิดฝันโครงการที่อดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ถึงเวลาแล้วที่จะได้ตั้งหลัก ธุรกิจเล็กๆของตนเองจะมีความสุขเชื่อมั่นว่า มีเกียรติและศักดิ์ศรียิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีนี้ จะผ่านพ้นอุปสรรคได้ด้วยการสร้าง ความคิดฝัน ให้เป็นจริงสุขยั่งยืนนี้ไปยาวๆนะคะ คนรักใหม่ เริ่มต้นกับธุรกิจ ของตนเองนำพา ไปสู่ มีบริวารทั้งหนุ่มสาวและผู้ใหญ่สตรีแม่ๆมาร่วม โครงการงานนี้มีความสุข ที่สร้างได้นะคะ เสียสละ งานทางด้าน ไอเดียสร้างสรรค์จินตนาการงาน ที่ช่วยเหลือคนอื่นให้หายเจ็บปวดตนเองก็หายป่วยไข้ไปด้วย สุขรุ่งเรืองนี้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ กับการเริ่มต้นตั้งหลักได้นะ อันนี้ชาว เมษเองนะคะ อันนี้เขามุ่งมั่นไปที่ธุรกิจการงานนะคะ ชาวเมษเองฐานะการเงินเศรษฐกิจดีแล้วนะคะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลย ไปยาวๆเลยค่ะ7 ปีเต็มไม่มีปัญหา การงานการสังคม เกี่ยวข้องกับสตรี นารี การเงินสนับสนุน ได้ รับการดูแลเอาใจใส่มีธุรกิจเล็กๆของตนเองตั้งหลักได้เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ต้องรอให้อะไรเพอร์เฟกต์ อันนี้มั่นคงกับ ธุรกิจเล็กๆของตนเองมายาวนานแล้วค่ะการเงิน มั่นคงมากรวยแล้ว ที่เหลือนี่ก็ กัดไม่ปล่อยกับงานนี้ที่ทำมายาวนานสู้สุดใจขาดดิ้นนะไม่ต้องรออะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะ ความมั่นคงปรากฏแล้วได้ทำในสิ่งที่รักงานนี้ก็ กัดไม่ปล่อยมีพลังที่จะติดต่อค้าขายกับหุ้นส่วนก็ได้เดินทางติดต่อเจรจาร่วมการงานกับคนต่างถิ่นที่ด้วยงานค่ะ กรรมะ อาชีพเข้มแข็งหาลาภผลกับงานนี้ของชาวเมษ แล้วก็เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ นะแล้วก็ มั่นคง เป็นมิตรภาพที่ผูกพันแม้จะ เกี่ยวข้องกับ อย่างรากลึกลงไปมันวังเวงนะเพื่อนทั้งเก่าและใหม่นี้ก็มุ่งไปที่การงานกัดไม่ปล่อยนะคะ เสียสละ อดทนได้รอคอยได้คิดฝันอะไรแล้ว ลงมือทำสำเร็จทั้งเก่าใหม่แล้วก็ชาวเมษเองนะคะ เพราะชีวิตคือชีวิตเมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ โชคดีค่ะ